โปรแกรมของเรานะครับวันนี้ในมิวนิกนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถ Volkswagen Bulli นะครับซึ่งเป็นรถรถตู้คลาสสิกนะครับวันนี้เราจะไปเป็นแบบเหมือนเป็นทัวร์นะครับที่ไปดูในส่วนของมิวนิกที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามามิวนิกเราไม่ค่อยจะได้เห็นนะครับก็คือจะนั่งรถเที่ยวในมิวนิกนะครับเราก็จะไป ในส่วนของ ริมริมของมิวนิกนะครับนอกๆเมืองมิวนิกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นโซนที่น้อยคนนะครับที่จะเห็นเวลามาเที่ยวที่เยอรมันหรือว่ามิวนิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต่อเส้นทางเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตลอดสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับในเมืองมิวนิกที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับนี่มาแล้วรถของเรา นี่นะครับ Volkswagen Bulli นะครับ เป็นรถตู้คล้ายๆเป็นรถบ้านนะครับคลาสสิกเลยย้อนยุค น่ารักมาก ตอนนี้เรามาอยู่ส่วนหนึ่งนะครับในมิวนิกชื่อว่า Wiener Platz นะครับ Wiener ที่แปลว่า vienna เหมือนกันนะครับหลายคนงงนะครับว่าทำไมในมิวนิกมันมีจัตุรัสที่ชื่อว่า Wiener Platz เกี่ยวอะไรกับ vienna นะครับคือมันจะมีตลาดอันนึงนะครับที่ขนาดไม่ใหญ่นะอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยครับอันนี้มันชื่อว่า Wiener Market นะครับ Vienna Market หรือว่าตลาด vienna นี่แหละ เขาใช้ชื่อนี้เพราะว่ามันเป็นทางที่จะเดินทางไปสู่เมือง vienna ที่ประเทศ austria ได้นะครับก็เลยให้ชื่อว่า Vienna Market แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เห็นเป็นบ้านเล็กๆตรงนี้เป็นอันนี้เป็น wine house นะครับ เป็นร้านขาย wine ขายเครื่องดื่มนะ ที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สิบเก้านะครับเป็นร้อยปีแล้ว ซึ่งตลาดในเมืองมิวนิกนะครับมันก็มีตลาดอันนึงนะครับที่เป็นตลาดหลักประจำเมืองนะครับขายของกินเยอะแยะเลยเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเมืองมิวนิกเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับมิวนิกเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นหนึ่งในเส้นระหว่างเส้นทางการค้านะครับเป็นเมืองที่อยู่ในระหว่างเส้นทางการค้าเกลือนะครับจากเมืองซาลซ์บวร์กแล้วก็เดินทางมาผ่านที่มิวนิกเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาดูบ้านอันหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ้านที่คนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีเงินนะครับเป็นคนจนเลยดีกว่าเขาอยู่กันนะครับเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็จะอยู่ในชั้นอย่างเงี้ยครับชั้นเดียว สิบสองคนอยู่ด้วยกันในห้องเดียวนะครับนอนด้วยกันไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวนะครับแล้วก็บ้านสไตล์เนี้ยมันก็มีอยู่ทั่วไปนะครับใน ตามเมืองนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านที่รักษาเอาไว้นะครับสภาพดีที่สุดชั้นเดียวเลยนะเมื่อก่อนจะมีชั้นเดียวตรงนี้ครับแล้วก็หนึ่งครอบครัวเป็นสิบสิบคนก็อยู่ด้วยกันในหลังนี้หลังเดียวเลยนะครับแล้วก็หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ้าถ้าไม่มีห้องน้ำแล้วจะ อุปโภคน้ำยังไงนะครับดื่มน้ำตรงไหนอาบน้ำตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นแท่นอยู่ตรงนี้ อันนี้เหมือนกับเป็นตู้จ่ายน้ำนะครับมันจะมีสองท่อนะข้างบนกับข้างล่างตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้อ้อมมาก็ได้ครับ ข้างบนอันนี้เอาไว้สำหรับ น้ำดื่มนะครับวิธีดื่มก็คือโยกอันนี้ลงมา มันก็เป็นน้ำไหลลงมานะครับอันนี้ก็ยังยังดื่มได้จนถึงปัจจุบันนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะครับจะโยกตรงนี้ นี่ ก็เป็นน้ำไหลออกมาเลย อันนี้ก็จะด้านล่างก็จะเป็นน้ำสำหรับเอาไว้ชะล้างนะครับ ไม่สามารถดื่มได้ แต่ว่ามันก็มาจากแหล่งเดียวกันนะครับ มาจากภูเขาเหมือนกัน แต่ว่าอันล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้กรองมาก่อนนะ ไม่ได้ฟิลเตอร์มาก่อน แต่ว่าข้างบนเนี่ยดื่มได้นะครับ เย็นชื่นใจ
We are on our merry way. We are on our merry way.
นี่เป็นแผนที่เมืองมิวนิกนะครับที่มีความเก่าแก่ที่สุด แล้วก็ modern ที่สุดในในสมัยก่อนนะครับ เราจะได้เห็นว่าแต่ตรงนี้คือมาเรียนพลาสนะครับหรือว่าตรงใจกลางเมืองมิวนิกนะตรงที่มีศาลาว่าการที่ศาลาว่าการที่คนเยอะๆนะครับ แล้วก็ตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยจะมีสองเส้นสองเส้นขนานกันนะครับ เส้นนี้เป็นเรียกว่าเป็นเส้นทางการค้า wine นะครับ แล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นทางการค้าเกลือ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็มาจบตรงกลางนะครับ ที่ตรงกลางของมิวนิก อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองมิวนิกเนี่ย เหมือนกับเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับร่ำรวย จากเส้นทางการค้านะครับ โซนนี้ก็เป็นคล้ายๆกับบ้านที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ บ้านคนจนสมัยก่อนนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเขาอนุรักษ์เอาไว้นะครับ บ้านข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านที่มีการอยู่จริงนะครับ ในสมัยปัจจุบัน หมู่บ้านเล็กๆอันนี้นะครับเขาก็เอาไว้ให้ช่างไม้นะครับ อยู่ในสมัยก่อน หลังนี้นะครับ ในสมัยก่อนนี่ก็อยู่กันประมาณสิบครอบครัวนะครับ ค่อนข้างจะเล็กเลยนะ ส่วนนี้เป็นของช่างทำแก้วนะครับ แล้วก็ด้านตรงนู้นเป็นทำเหมือนกับปั้นหม้อนะเซรามิกนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านสำหรับช่างฝีมือนะครับตรงนี้ส่วนนี้ ด้านหน้านี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งบ้านนะครับ ที่สมัยช่วงสงครามเนี่ยรอดจากการทิ้งบอมนะครับ เป็นบ้านสไตล์เนี่ยเมื่อก่อนชาวเมืองเขาก็อยู่กันบ้านสไตล์นี้นะครับ สวยงาม นี่เป็นบ้านของคนมีเงินหน่อยนะครับ ก็จะอลังการหน่อย มีห้องยื่นออกมาตรงนี้ นี่เป็นแผนที่เมืองมิวนิกนะครับ ในแค่โซนเดียวนะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์แก้วเบียร์เนี่ย อันนี้คือร้านขายเบียร์หมดเลยนะครับ มีทุกมุมถนนเลย เดินห่างกันไป สามสี่ ล็อกก็เจอร้านเบียร์อีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้า area ที่ชื่อว่า Out นะครับ ซึ่ง area นี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้นิยมนะครับ ใช้เป็น hunting area หรือว่าพื้นที่ล่าสัตว์นะครับ มันจะมีพวกต้นไม้เยอะแยะเลย เป็นป่าเยอะเลยนะครับ เรามาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ดูดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่ว่าสังเกตตรง ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือนไม้ไม้กางเขนอยู่นะครับ อันนี้คือเมื่อสมัยช่วงยุคกลางนะครับ หรือว่าประมาณศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก อ่ะ สมัยช่วงที่เขามีโรคระบาดนะครับ หรือว่า plague นะ คือถ้าบ้านหลังเนี้ยมีคนตายจากโรคระบาดอันนี้นะครับ เขาก็จะเอา ไม้กางเขนอันนี้มาแปะไว้ตรงที่พื้นบ้านเลยนะครับให้คนอื่นรู้ว่าอย่าเข้ามาในบ้านนะครับเดี๋ยวจะติดเชื้อแล้วก็บ้านหลังที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ครับเป็นบ้านหลังสุดท้าย ในยุคนั้นนะครับที่มีการเอาไม้กางเขนอันนี้มาไว้ที่บ้านนะครับ หลังจากนี้ก็คือโรคระบาดก็หายไปค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนคุ้นชื่อแบรนด์นี้นะครับ Miller Keeper นะครับเป็นแบรนด์ของรถบรรทุกนะที่เอาไว้ขนพวก วัสดุพวกทรายนะครับต้นกำเนิดแบรนด์นี้มันมาจากบ้านหลังนี้นะครับเนี่ย สังเกตนะตรงป้ายดำๆตรงนี้ครับมันจะมีเขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ Miller อยู่นะครับเหมือนกับเป็นผู้คิดนวัตกรรมรถขนทรายอันนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขา มีความรับผิดชอบมีรับผิดชอบเกี่ยวกับการขนทรายนะครับไปที่ วังนะครับในการก่อสร้าง สุดท้ายแล้วก็ได้ได้ไอเดียรถขนทรายอันนี้ขึ้นมานะนี่ จุดกำเนิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโรงหนังเก่านะครับในเมืองมิวนิกซึ่งมีอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับซึ่งโรงหนังแห่งนี้ได้รับสถิตินะครับจาก Guinness World Record นะว่าเป็น ที่เดียวนะครับที่ยังฉาย ภาพยนตร์ musical เรื่อง The Rocky Horror Picture Show นะครับ นี่ถ้าใครมาก็มาลองดูได้นะครับมันจะเป็นโชว์คล้ายๆกับ Interaction Show อะครับเราสามารถมีส่วนร่วมกับหนังได้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือ beer garden นะครับแล้วก็จะมี เหมือนกับเป็น monastery หรือว่าตึก หลายๆตึกอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีประวัตินะครับคือเมื่อก่อนต้องบอกก่อนนะว่าคนที่นี่เนี่ยคนเยอรมันหรือว่าบาวาเรียเนี่ยคือคนปกติเนี่ยเขามีสี่ฤดูใช่ไหมสี่ฤดูกาลก็คือร้อนหนาวใบไม้ผลิใบไม้ร่วงนะครับแต่ว่าคนที่เนี่ยเขามีฤดูกาลที่ห้านะครับคือฤดูกาลที่ห้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงมีนาคมนะครับช่วงปลายๆเกิดขึ้นประมาณสองอาทิตย์นะครับฤดูกาลเนี้ยเขาจะนิยมดื่มเบียร์ dark beer ชนิดหนึ่งกันนะครับซึ่งค่อนข้างจะแรงนะแอลกอฮอล์ประมาณเจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเบียร์ที่เขานิยมดื่มใน dark beer เนี้ยมันจะถูกผลิตจากตรงโซนนี้นะครับแล้วก็มี beer garden เป็นของตัวเองคือช่วงหลังเนี่ยเขาก็ได้ย้ายออกไปนะแต่ว่า beer garden เนี่ยยังอยู่ใครที่อยากมาลองนะครับ dark beer เนี้ยก็มาลองได้ที่นี่นะครับชื่อยี่ห้อเบียร์คือ Paulaner นะครับมาลองกันได้ ตรงนี้ก็มาอีกส่วนหนึ่งของเมืองมิวนิกนะครับชานๆละ โซนนี้เขาจะมีแม่มีคลองอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ นี่เป็นบ้านน่ารักน่ารักเต็มเลย แล้วก็ถ้าดูในคลองนะครับสังเกตว่าจะมีเชือก นะครับ อยู่ระหว่างสองฝั่งอันนี้สำหรับคนที่จะลงไปเล่นน้ำนะครับแล้วก็ กระแสน้ำมันค่อนข้างจะแรงนะครับเขาก็จะมีเชือกไว้ตลอดทางเลยนะให้คนมาเกาะ นะครับกันโดนน้ำพัด
But Munich is a quite clean city.
เพื่อความปลอดภัย ถ้าเจอพวกแบบของที่ถูกวางทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องคิดนะครับว่ามันเป็นขยะหรือว่าอะไร
We waste so much. In our place where we
อันนี้ก็คือเป็นของที่คนเขาคิดว่ามันยัง
put it in front of
ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ใช้แล้วเนี่ย เขาก็จะเอามาวางกองรวมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคนที่ต้องการจะใช้เนี่ยเขาก็แค่มาหยิบไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะ ไม่ได้แค่ทิ้งเฉยๆนะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วจะได้ไม่เสียเปล่านะครับ ก็มีหลายหลายจุดนะครับในเมืองมิวนิกจะเป็นอย่างเงี้ยทั่วไปถ้าเราเดินเล่นตามเมือง ตรงนี้จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ Monastery หรือว่าที่เรียกว่า Knight Templar Monastery นะครับ ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับที่ผสมผสานระหว่างคาทอลิกกับออร์โธดอกซ์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยด้านในจะมีแม่ชีอยู่ สิบสาม ท่านนะครับ แล้วก็ หลวงพ่ออยู่ สิบสาม ท่านนะครับ นี่ยังใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน สวยมาก ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านใต้ๆนะจาก เซ็นทรัลของมิวนิกมานะครับ ที่เนี่ยชื่อว่าบานวาเตอร์นะครับ คือที่เนี่ยเขาพิเศษตรงที่ว่าเขาเหมือนกับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่เอาพวกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ รถไฟนะครับเก่าๆ รถ tram เก่าๆนะครับที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาตั้งนะครับ แล้วก็เอามา paint กราฟฟิตี้นะ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า มิวนิกเนี่ยเป็นเมืองแรกในเยอรมันนะครับที่มีการ paint กราฟฟิตี้ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นขับรถไปตามที่ต่างๆในเมืองมิวนิกนะครับ ก็จะเห็นตามเสาตามกำแพงนะครับ ที่มีพวกกราฟฟิตี้สวยๆนะที่มา สื่อความหมายนะครับต่างๆในอดีตนะครับ เหตุการณ์สำคัญในอดีตต่างๆนะครับ แล้วก็ทางทางการของมิวนิกเนี่ยเขาก็ อนุญาตนะครับให้คนมา paint ได้แล้วก็รักษาไว้นะครับ นี่ในบานวาเทอร์นี่ก็จะเป็นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารเป็นบาร์ต่างๆนะครับ มี museum ด้วยเล็กๆนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นด้านหลังเราเนี่ยนะครับ เป็น รถไฟเก่านะครับ เอามา paint กราฟฟิตี้นะ ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อีกโซนหนึ่งนะครับ outdoor เป็นโต๊ะทานอาหารนะครับบานวาเทอร์ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยอย่างคันนี้ก็เอารถบ้านนะที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย ตกแต่งด้วยล้อจักรยานนะครับข้างบน แล้วก็ paint กราฟฟิตี้ อันนี้เป็นร้านสักนะครับ tattoo สวยมากนะครับ ถ่ายรูปได้หลายมุมเลยนะ มีเป็นสิบสิบมุมเลยนะครับที่นี่ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่คนนึกไม่ถึงนะครับ ว่าในมิวนิกจะมีที่แบบนี้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ปล่อยให้เช่าด้วยนะ ตามตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับทำเป็นออฟฟิศได้ อย่างตู้นี้ก็เป็นออฟฟิศนะครับในปัจจุบัน หลายคนรู้นะครับว่าคนที่มิวนิกหรือว่าคนที่เยอรมันเนี่ยเขาชอบดื่มเบียร์นะครับ แต่ว่ารู้ไหมครับว่าถ้าเวลาเขาจะไปดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารเนี่ย ร้านที่เขาจะไปเนี่ยต้องเป็นร้านยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าปกติร้านทั่วไปนะครับ ที่เวลาเขาไปดื่มไปดื่มเบียร์หรือว่าทานอาหารกันนะครับ ว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งปกติเวลาเขาไปทานอาหารหรือว่าดื่มเบียร์กันนะครับเขาจะไปร้านที่มันชื่อชื่อว่า beer garden นะครับ ซึ่ง beer garden อันเนี้ยมันก็ มีความพิเศษนะครับ ตรงที่ว่ามันก็เป็นร้านอาหารปกตินะครับ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเบียร์แต่ว่ามันจะมีบางส่วนนะครับ ที่เราสามารถ เอาอาหารมาจากบ้านมาทานเองได้นะครับ เขาจะแบ่งส่วนนะครับ ส่วนนี้เป็นของร้านอาหารต้องสั่งทุกอย่างจากร้านอาหารนะครับ กับอีกโซนหนึ่งเนี่ย เป็นโซนที่เป็นคล้ายๆเป็น self-service นะครับ ก็คือบริการตัวเองหมดเลย เราสามารถเอาอาหารมาทานเองได้นะครับ แต่ว่า ข้อบังคับก็คือยังต้องสั่งเบียร์จากที่ร้านเขานะครับ อาจจะมีพวก snack พวกไส้กรอกขายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปยืนเดินไปหยิบเอาเองนะครับ เขาจะไม่มีพนักงานมาคอยอำนวยความสะดวกเราให้นะครับ นี่ร้านที่เราจะพามาดูคือร้านนี้นะครับ ร้านชื่อว่า Löwenbräu Keller นะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่แนะนำนะครับ ถ้าเราอยากจะมาทานดื่มเบียร์นะครับ ทานอาหารพื้นเมืองบาวาเรียนะครับ ร้านอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ในกลางใจกลางเมืองนะครับ จะอยู่ออกมาขอบขอบนิดหน่อยนะ แต่ว่า รับประกันนะครับ อาหารอร่อยแน่นอน จะมีทั้งด้านในนะครับ แล้วก็เนี่ยด้านนอก อันอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า beer garden ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เป็น นั่งในพื้นที่ open air นะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์ของ beer garden ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะมักจะมีต้น chestnut นะครับ หรือว่าเป็นต้นเกาลัด ที่เรียกชื่อเต็มๆก็คือ horse chestnut นะครับ หรือว่าเกาลัดม้านะ เพราะใบมันจะใหญ่นะครับ ช่วยบังแดดทำให้นั่งได้ชิลมากขึ้นนะ บรรยากาศในร้านนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าร้านเนี้ย beer garden ที่นี่นะครับเขาก็มีนะโซนที่เราสามารถเอาอาหารมาทานเองได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อเครื่องดื่มจากในนี้ก่อนนะ แล้วก็ถือออกมากินในบริเวณนี้นะครับ เราไม่สามารถเอาของของเราเนี่ยมา ทานในบริเวณร้านอาหารตรงนี้ได้นะครับ เขาจะจัดโซนอันนี้ไว้ให้ คล้ายๆว่าเป็น self-service restaurant นะครับ เป็นอาหารที่บริการตัวเอง มันก็ถือว่าเป็นโซนปิกนิกนะครับ นี่ บรรยากาศค่อนข้างจะชิลเลย อันนี้เป็น hall นะครับที่สามารถมาจัดเลี้ยงได้นะ มีงานเลี้ยงเนี่ย ใหญ่เลยนะครับ ได้หลายร้อยคนเลย ใหญ่มากใน Lower Brown นะครับ นี่เป็นโซนด้านในของที่ Lower Brown นะครับ บรรยากาศได้มากเหมือนนั่งอยู่ในใต้ถุนปราสาทนะครับ นี่ตรงนี้เป็นโซนเครื่องดื่ม ตรงนี้เห็นเป็นล็อกๆนะเป็นแบบล็อกแม่กุญแจอยู่นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นล็อกเกอร์เก็บแก้วดื่มเบียร์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ ดูสิ <laughs> จริงจังแค่ไหนนะครับมีแก้วเป็นมีแก้วส่วนตัวนะครับฝากเอาไว้ที่ร้านอาหารนะถ้าลูกค้ามาเขาก็จะเปิดล็อกอันนี้นะครับแล้วก็หยิบแก้วของลูกค้าส่วนตัวออกมา อ่ารินเบียร์ให้ลูกค้านะครับ คือแก้วแต่ละแก้วมันก็อร่อยไม่เท่ากันนะเนาะ <laughs> แล้วก็ที่โรเวนบราวน์เนี่ยเคยเป็นโรงกลั่นเบียร์ด้วยนะครับอันนี้ก็คือรูปในสมัยก่อนที่นี่นะ เนี่ยเป็น ตำแหน่งนี้ตรงนี้เลยนะครับที่เขาใช้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่เก็บเบียร์แล้วก็ที่ กลั่นเบียร์นะครับเป็นที่หมักเบียร์นะเนี่ยเป็นถังไม้เยอะๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนของครัวหลักของที่โรเวนบราวน์นะครับ นี่สังเกตในตู้นะ นี่อาหารขึ้นชื่อเลยนะครับเดี๋ยวเราลองสั่งอันนี้ทานดูนะครับขาหมูเยอรมัน อันนี้เขาย่างเสร็จแล้วเขาก็เอามาพักเอาไว้ในตู้ที่มัน ควบคุมความร้อนนะครับให้มันใหม่ตลอดเวลาให้มันกรอบอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งทานดูนะครับว่ารสชาติที่นี่เป็นยังไงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับในร้านอาหาร Löwenbräu นะครับเป็น beer garden ของที่มิวนิกนะครับ แนะนำเลยนะครับร้านนี้บรรยากาศดีมากนะครับก็มีโซนทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราสั่งมาสองเมนูนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทานกันให้ทุกคนดูกันนะครับเมนูแรกจะเป็นเมนูเห็ดนะครับเป็นใส่มาในครีมซอสเห็ดนี่ก็เป็นเห็ดที่เป็นพื้นเมืองนะครับเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ อันนี้เป็นเห็ดที่จะเป็นเฉพาะฤดูกาลของเขาเท่านั้นนะครับจะเป็นเห็ดที่เขาจะต้องไปเก็บจากในป่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ถึงจะเอามาทำได้มันจะไม่มีขายตามซูเปอร์นะ มันจะมีขายตามแค่พวกแบบ farmer market นะครับที่คน เกษตรกรเนี่ยมาขายกัน นะครับในในตลาดแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น bread dumpling นะครับหรือว่าเป็น แป้งขนมปังเอามาหยุมเอามาปั้นให้เป็นก้อนกลมนะครับแล้วก็ไปทำให้สุกเดี๋ยวเรามาชิมไอตัวตัวเห็ดกันนะครับเป็นแบบครีมซอสคล้ายๆคล้ายๆจะเป็นซุปเห็ดนะครับเนี่ยมาดูใกล้ๆนะ มีความกรอบนิดหน่อยนะทำมาไม่สุกมากนะครับแล้วก็ ตัวครีมเนี่ย มันจะมีความเค็มแล้วก็มีเครื่องเทศของ พวกพริกไทยปาปริก้าพวกนี้นะครับ ก็อร่อยดีนะครับเป็นเป็นจาน ที่ไว้ทานตัดเลี่ยนได้ดีไม่ไม่ไม่เลี่ยนอย่างที่คิดนะครับเป็นครีมที่มีความ เปรี้ยวปลายๆนะแล้วก็เค็มนะครับทานคู่กับตัว dumpling เนี่ยกำลังดีตัดรสได้ดีนะครับแล้วก็จานนี้นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่เยอรมัน ถ้าไม่ได้ทานจานนี้อย่าเพิ่งกลับนะครับ อันนี้เป็น อันนี้แหละครับขาหมูเยอรมันที่เขา ล่ำลือกันนะครับว่ามาเยอรมันแล้วต้องทาน ปกติที่ไทยเราเนี่ย ขาหมูเยอรมันนะครับเขาก็จะเอาขาหมูชิ้นเนี้ยเอาไป จุ่มทอดในน้ำมันเป็น deep fry เลยนะครับก็จะกรอบทั้งชิ้นเลยแต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาสูตรของเขาเนี่ยเขาจะเอามา เสียบไม้นะแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นเตาแล้วก็เหมือนกับย่างโดยการหมุนนะครับ นึกไม่ออกก็คือนึกถึงไก่ย่างห้าดาวที่มันเป็นตู้แล้วก็เป็นไม้เสียบหมุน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 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็คือย่างไปเรื่อยๆนะจนหนังมันกรอบไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยมันไหลออกหมดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับขาหมูเยอรมัน หนังหนังกรอบมากนะครับไม่แข็งนะหนังเป็นแบบ กรอบฟูๆนะครับแล้วก็เนื้อเนื้อฉ่ำ เนื้อแบบเปื่อยลุ่ยออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำซอสเกรวี่เป็น dark beer นะครับ dark beer sauce ข้างล่าง เนื้อไม่แห้งนะครับเนื้อนุ่ม แล้วเขาก็จะมีตอนนี้เป็น potato dumpling นะครับเป็นแป้งแล้วก็ขนมปัง ลองชิมดู หมูนุ่มมากครับหมูนุ่มมาก แล้วก็ ทานง่ายนะครับ รสชาติไม่ ไม่เข้มข้นเกินนะ หมูเนี่ยย่างมากำลังดีนะครับไม่ ไม่สั้นเกินแต่ไม่ทำให้เหนียวนะ ย่างนานนะครับแต่ว่ายังมีความฉ่ำของของเนื้ออยู่ ร้านนี้ character หนังเขาจะเป็นไม่ใช่กรอบแบบกรอบนะครับอันนี้มันจะกรอบแบบซวบๆหน่อย มันจะมีความแบบกรอบเปียกๆอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบ texture นี้นะครับมันจะเป็น ความกรอบผสมกับ ชั้นไขมันใต้ผิวหนังอะมันจะกรอบนุ่มๆ ทานเพลินๆนะครับอันนี้จะเป็นของหวานที่นิยมจะทานกันนะครับที่คนเยอรมันถัดจาก Apple Strudel นะครับอันนี้เรียกว่า Kaiserschmarrn ก็คือหลักๆนะครับเขาจะใช้เป็นแป้งคล้ายๆแป้งแพนเค้กนะเอามาตีตีตีให้มันฟูๆนะครับ แล้วก็เอาไปเหมือนกับทำให้มันสุกบนกระทะนะแล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยมันก็จะมีสูตรแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับบางร้านก็ใส่ แค่อัลมอนด์นะครับแต่ว่าร้านนี้ก็คือเขาใส่ทั้งอัลมอนด์ทั้ง ถั่วอื่นนะครับมีลูกเกดนะมี ผลไม้เบอร์รี่นะครับให้มันเปรี้ยวๆตัดลดความเลี่ยนกับตัวเนยในแป้งนะครับ แล้วก็นิยมทานคู่กับแยมผลไม้นะอันนี้แยมเป็นแยม homemade นะครับที่ร้านทำเองเป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับ นี่ น่าทานมาก ชื่อ Kaiserschmarrn นะครับ แนะนำให้ลองทานกัน